มื้อนี้พาทุกคนมาเบิ่งผู้จัดการลองเครื่องตัดกิ่งตัดง่าไม้ของ OSUKA
ผู้จัดการครับ เรือเอียงหน่อยครับ
น้อยๆตัดได้ดีแฮ
โอซุกะค่ะบ่ได้รีวิวของนะคะ
งแต่มื้อนี้เพิ่นพามาตัดหน่อไม้จ้
แต่ว่าเอามาใส่ในสวน
ใจดีป่ะ
า
ใส่ดีค่ะ
OSUKA
แมนค่ะ แต่ว่ามักมั้กอันมันมีดามเนี่ย
โอ
เขาจะมีดามสี่เมตรมาให้อีก
โอ้เขามีดามเงาให้น้ำ
แมน เขาใส่ใส่ในสวนเขาตัดเนี่ย ตัดต้นไผ่แป๊บเดียวขาดค่ะ
อืมโอซุกะนะครับทุกคนใครดีนี่ผู้จัดการแหวบอกต่อเลยครับนั่น
นี่ อ่า OSUKA นะคะพี่ชาคิดแย้มนามค่ะ เพิ่นใส่ก็เลยสั่งมาใส่ ดีของเพิ่นอีหลีค่ะ
อืม
พี่น้องนะคะ เขาสามารถตัดกิ่งอ่าที่เขาปีนมาถึงมาจ้ะอยาสูเสียงเถอะค่ะนะคะเขาใส่แบบว่าเอ่ออันนี้เขาถอดแบตหมองนี้ออกเนาะค่ะเขาก็เอาไปเสียบอยู่ในอันใหม่เพิ่นน่ะนะคะเขาจะมีบอกวิธีใส่อยู่เขาก็ตัด
ครับ อื ม
รอบสวนนะคะใส่แต่อันนี้มาสามปีละ
เนี่ย
แม่นค่ะ
ใส่อยู่ในสวนเขาเนี่ย
เนี่ยสามปีละ
ป่าแสดงว่าของแท้ทนที่ดีตัวนี้
อ่า ค่ะ ได้มาใหม่อีกแล้วค่ะ ชุดหนึ่งแต่เอาไว้อีกสวนหนึ่ง OSUKA เท่านั้นค่ะ
โอสุกะเท่านั้นทุกคน